สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับ Thailand Max เที่ยวสุดขีดนะครับผมวันนี้ผมอยู่ตรงบริเวณท่าช้างนะครับใกล้ๆกับวัดพระแก้วนะครับ พระบรมมหาราชวังนั่นเองนะครับตอนนี้ก็ผมกำลังมุ่งหน้านะครับ ลงไปที่อุโมงค์นะครับ ก็เป็นอุโมงค์มหาราชเกตสองนะครับตอนนี้ นะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆหรือว่า ท่านไหนเคยมาหรือยังครับหรือว่ายังไม่มาอ่ะนี่ครับอุโมงค์มหาราชเกตสองครับ อ่า ลงมาแล้วครับผม ก็ตอนนี้ก็ต้องวัดอุณหภูมิกันก่อนนะครับเพราะมีเครื่องวัดอุณหภูมิอยู่ข้างหน้า นะครับ โอเค หรือว่า เป็นนี่ครับโอ้โห Plan of the Grand Palace Thailand นะครับ นี่เป็น เหมือนแผนผัง นะครับ พระบรมมหาราชวังมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ นะครับ โอเคแล้วก็รูปภาพนะครับผมเยอะแยะมากมาย นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยสิครับว่ามีรูปอะไรกันบ้างวันนี้ก็ผมมานี่คนก็ถือว่ายังไม่ได้หนาแน่นมากนะ ถือว่ายังพอ เดินดูอะไรได้ค่อนข้างจะสะดวกนะครับ นี่ครับป้อมเผด็จดัสกร นะครับรวมไปถึงที่ขายเครื่องไฟฟ้าสมัยก่อนด้วย นะครับ โอ้โหสวยมากๆนะครับป้อมอินทรรังสรรค์และกำแพงเมือง นะครับนี่กำแพงเมืองครับโอ้โห อิฐเป็นอิฐหินเป็นหินกันเลยทีเดียว นะครับแล้วก็มีถนนหน้าพระลานหนึ่งกำแพงพระบรมมหาราชวังและกำแพงวังท่าพระ นะครับ โอเคโอ้โห กำแพงเมืองเก่ามั่งป้อมเก่ามั่งอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ออกแล้ว นะครับ วนก็มีอยู่แค่สองที่แค่นั้นเอง นะครับ ผมเดินมาดูแค่สองนาที <laughs> ก็หมดแล้ว นะครับจริงๆจริงๆมันสามารถดูได้นานกว่านี้นะแต่ว่าผม อันนี้เป็นเกตหนึ่งนะครับผมอ่านี่เกตหนึ่งนะครับ เกตหนึ่งจะอยู่ทางฝั่งมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับแล้วพอเกตสองจะอยู่ทางตึกเก่าสีทองทองส้มๆตรงนู้นเนาะใกล้ๆกดเป็นโกลเด้นเพจ นะครับขออภัยไม่ใช่เมื่อกี้ว่าคุณภูมิเป็นเจลแอลกอฮอล์เฉยๆนะครับโอเค นะครับอันนี้ก็เป็นพื้นที่ของวัดพระแก้วพอดีเลยนะครับผม ศิลปากรนะครับแล้วก็นี่ครับตึก โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ โอเค ถ้าสนใจก็แวะเวียนมาก็ได้ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลงเข้าใหม่อีกรอบนึงนะครับยังไงก็พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ทาราแม็กขอลาไปก่อนโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ